นี่นะครับผม ห่อประมาณนี้นะครับเราหากระถางเล็กใส่นะครับแล้วก็เอาสไปเดอร์มอสนะครับผม ห่อ ให้ทั่วตรงที่ข้อที่เราตัดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือไม้หายากนะครับ ที่ราคาเท่าแก่ว่าราคาค่อนข้างแพงเนาะของสายฟิโลและหนุ่มเกษตรก็ ไม่รู้จักชื่อว่าชื่อ อะไรนะเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะไป หยิบรายละเอียดมาให้พี่ๆเพื่อนนะครับว่าชื่อเขานะครับเป็น ชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่ารู้จักกันว่าสายฟิโลนะครับมันมีหลายชนิดหลากหลายอย่างเนาะ เนี่ยตามมาชมกันครับผมสวยงามมากเลย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้ยดู ไปอยู่ตรงไหน เดินไปมุมไหนนะครับมีแต่เจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมครับ ล่อพิงพิเศษเราอีกแล้ว น่าเบื่อครับผมไม่รู้หนุ่มเกษตรจะใช้ยาตัวไหนดี มีพี่ๆเพื่อนแนะนำมานะครับผมแต่ก็เราก็ไม่มี อุปกรณ์เนาะเราก็ไม่มี เครื่องมือ ไม่มีตัวยาที่ว่าจะทำ คุณจะทำวิธีไหนครับเนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่มาก ดูครับผม เพื่อ ฆ่าแม่งเลยก็ได้ นี่ ให้ตายไปเลย ถ้าไม่ฆ่าก็เดี๋ยวก็มาอีก มาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ จะมา ตัด นะครับพวกสายฟิโลต่างๆ นะครับรู้ชื่อบ้างไม่รู้บ้าง นะครับแต่สามารถ ทำได้นะครับผมเราไม่ต้องมีหลักการ เราไม่ต้องมีหลักการเราไม่ต้องรู้จักชื่ออะไรมากมายก็ได้นะครับผมไม่จำเป็น มันจำเป็นอยู่ที่ว่าการปฏิบัติเรานะครับ เป็นหรือเปล่า นะครับ รู้ชื่อมากก็ไม่มีประโยชน์ การที่เราจะเลี้ยงไม้ประดับนะครับถ้าเราไม่มีพื้นฐานถ้าเราไม่มี ความรู้หรือว่าเล็กๆน้อยๆเนาะพื้นฐานเกี่ยวกับการดูแลเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษานะครับผมมันก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลได้ นะครับ อย่างเช่นหนุ่มเกษตรบางทีนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ก็เราอยู่กับมัน นะครับศึกษาไปในตัวเลย อย่างศึกษาฟิโลต่างๆนะครับผมเราก็อยู่กับเขาดูแลเขานะครับ ต้นไหนอยู่มุมไหน มันสวยงาม รดน้ำบ่อยแล้วมันจะสวยงามหรือมันตายหรือมันชอบน้ำหรือไม่ชอบน้ำเราจะรู้นิสัยใจคอเขา ว่าพืชแต่ละชนิดไม้แต่ละชนิดที่เราเลี้ยงนะครับที่เราเลี้ยงอยู่ ชอบนะครับต่างกัน หนุ่มเกษตร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพูดมาก็หนุ่มเกษตร มีเพื่อนถามเข้ามานะครับต้นนี้ชื่ออะไร นะครับหนุ่มเกษตรขอบอกได้เลยนะครับผมบางตัวหนุ่มเกษตรก็ไม่รู้จริงๆนะครับหนึ่งแหละครับผมภาษาเราไม่เก่ง นะครับแต่ว่าการดูแลนะครับ เราคลุกคลีอยู่กับเขานะครับตื่นขึ้นมาทำงานอยู่กับเขาทุกวันทุกวัน นะครับ การดูแลแบบไหนหนุ่มเกษตรก็สามารถแนะนำได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางได้การขยายพันธุ์แบบไหนใช้ดินอะไร ควรอยู่ในแสงแดด กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหนุ่มเกษตรสามารถตอบได้นะครับตอบได้ก็จะตอบแต่ถ้าจะให้ถามแบบ ตระกูลนี้นะครับภาษาสากลชื่ออะไร แบบไหนนะครับหนุ่มเกษตรไม่สามารถที่จะตอบได้ทุกชนิดนะครับบางตัวก็ไม่รู้เลย แต่ว่า อย่างตัวนี้นะครับผม หนุ่มเกษตรไม่รู้นะครับแต่หนุ่มเกษตรก็เป็นคนดูแลอีกนะครับดูแลแล้วก็ เรารู้ว่าเขาชอบแบบไหน เนาะ การขยายพันธุ์แบบไหน นะครับเอาแบบเกษตรแบบบ้านๆนะครับผมการดูแลแบบบ้านๆเราที่เราคุกคีนะครับที่เราคุกคีเราอยู่กับเขานะครับ ประมาณนี้ วันนี้หนุ่มเกษตรก็จะมาตัดนะครับผม ตัดไม่ว่าฟิโล หลายๆตัวเหมือนกัน หนุ่มเกษตรว่าจะตัดลูโกซัมเหมือนกันอันนี้ตัวนี้ลูโกซัมเหรอ ประมาณนี้ ก็จะตัดได้หลายท่อนเหมือนกันนะครับผมจะเล่นเป็นท่อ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 นนะครับ พอตัดแล้วนะครับหนุ่มเกษตรจะทำด้วยวิธีไหนนะครับเดี๋ยวตามไปชมกัน เนี่ยเยอะแยะ อันนี้ก็สวยไหมครับ อันนี้กนกลายไทยหรือเปล่า เนี่ยหนุ่มเกษตรจะตัดหมดเลย ตัดไป ขยายพัฒนาอย่าง เงินไหลมาด่างนะครับหนุ่มเกษตรก็ตัด ได้ประมาณ 600-700 ต้นนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแบบฟิโลตัวใหญ่ๆกัน นะครับ จะมาทำแบบไหนนะครับพอตัดแล้วเราจะใช้วิธีไหนดีนะครับเพื่อที่จะให้รอดนะครับเพื่อที่จะให้ เขาได้มีรากไวนะครับสามารถ ถ้ามีรากใบไวแล้วสามารถเอาไปใส่ดินปลูกดินลงกระถางได้เลยเนาะ ทำยังไงก็ได้เอาแบบชนิดที่ว่าเราสามารถทำได้ผลไวแล้วก็ได้ขายไวเนาะให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผม มันจะประมาณนี้ เนี่ย เยอะนะครับฝั่งนี้ลุงเศษจะขึ้นปลูกใส่กระถางไว้หมดเลย อันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้ก็จะเป็น แบบที่ว่า ปลูกขยายไว้นะครับพอเวลานั้นเราก็มาตัดไปขยายพันธุ์ ให้ขยายขยายขยายนอกเหนือนั้นเราก็จะไว้ทำขายนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ เยอะเหมือนกันนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นพลูปีกนกด่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะใช่แหละ นี่ แต่ยังไม่ด่างบางตัวก็จะด่าง โอเคแล้วลุงเกษตรตัดก่อนนะครับผม จะไล่ตัดให้หมดเลย เดี๋ยวเริ่มจากนี้ จะเอาเล่นต้นใหญ่ เล่นต้นใหญ่ไหมหรือว่าจะเล่นต้นเล็กก่อน เนี่ยแบบนี้ เอาต้นนี้ก่อนแล้วกัน ตัดให้หมดเลย อึ๊บ เนี่ยตัดนะครับ ก็จะเป็นฟิโลอีกตัวหนึ่งเห็นเท่าแก่ว่าแพงราคาแพงเหมือนกัน นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเราซื้อมา เราเท่าแก่ซื้อมาแล้วก็จะมาปลูกใส่กระถางใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับผม ให้ได้เยอะๆก่อนแล้วก็จะให้ หนุ่มเกษตรเป็นคนตัดแล้วก็ไปชำต่อขยายต่อเนาะ จะประมาณนี้ เราจะใส่นี้นะครับผม ถ้าอยากให้ดีต้องล้างเนาะหนุ่มเกษตรขี้เกียจล้างนะครับ เนี่ยก็จะใส่กระถาง เบอร์ อะไรนะ3 นิ้วเหรอ2 นิ้วเนี่ยประมาณเนี้ย ก็จะ ตัวนี้นะครับผม ฟิโลตัวนี้ ห่อเลย ห่อแล้วไม่ต้องไปบีบน้ำออกนะครับ ใส่ประมาณนี้ นะครับผม พอเราห่อแบบนี้นะครับ จนเสร็จ เราก็สามารถเอาเข้าไปอบในห้องอบนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนมีห้องอบแต่ถ้าไม่ต้องอบก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมีถุงยาง นะครับ ที่ว่าชนิดควบแน่นนะครับถ้าพี่วินเพื่อนกลัวใบโทรมนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าเรา ห่อแบบนี้นะครับเราเอาไปไว้ในร่มนะครับเอาไว้ในที่ร่มนะครับก็จะไม่มีปัญหา นะครับฟิโลพวกนี้เหี่ยวยากอยู่แล้วนะครับเหี่ยวยาก หนุ่มเกษตรก็จะทำประมาณนี้นะครับผมการขยาย เนี่ยพอตัดหนุ่มเกษตรก็จะตัด ให้ได้ทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับผมครั้ง ต้นละข้อต้นละข้อเนาะ ทำการห่อ ประมาณนี้นะครับ ห่อเลย ห่อแล้วก็ยัด อย่าให้ตึงนะครับผม อย่าให้ตึงถ้าตึงจะไม่ดีถ้าตึงพวกรากพวกอะไรนะครับก็จะออกยากนะครับ เนี่ยเอาให้หลวมๆนะครับรากก็จะได้งอกง่าย เนี่ยถ้าทำวิธีนี้สูตรนี้นะครับรับรองว่า ได้ผล 100% นะครับผมรากออกเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็การรอด เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์รอดเยอะอันนี้ก็คือสูตรหนุ่มเกษตรนะครับที่ทำในสวนการขยายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น <coughs> โทษนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Pink Princess นะครับ หรือแม้กระทั่งโพสี เนี่ย โพสีโบแดงนะครับหนุ่มเกษตรก็จะตัดเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็มาห่อด้วยสเปกนมอสนะครับรากก็ออกได้ดีเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับผมเรารู้จักวิธีเนาะรู้จักวิธีการทำมันก็จะง่าย ห่อ ประมาณนี้ ห่อแล้วก็เราก็มาใส่กระถางนะครับถ้าอยากให้ดีกระถางเราก็ล้างให้สะอาดๆหน่อย ไม่ต้องให้ตึงมากนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ สวยไหมครับ เนี่ยเราก็จะได้ต้นหนึ่งเนาะรู้สึกว่าราคา ที่ไทยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ที่เกาหลีนะครับราคาก็ค่อนข้างแพงแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะครับผม ยังไม่ได้เปิดขาย ก็กะว่าจะขยายพันธุ์ให้มันเยอะๆก่อนนะครับผมแล้วก็จะเอามา แบ่งให้พี่ๆเพื่อนนะครับให้พี่น้องทางคนเกาหลีนะครับ ทำประมาณนี้ ใส่ ห่อให้รัดกุมนะครับให้ หุ้มแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปบีบน้ำออก ยัดค่อยๆยัดเข้าไป แบบนี้เสร็จนะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้ ห่อแล้วยัดเข้าไป แต่ไม่ต้องให้ตึงมาก ไม่ต้องให้แน่นมาก วันนี้เยอะนะครับหนุ่มเกษตรขยายไปเยอะหลายอย่างเหมือนกัน นี่นะครับผม ทุกอย่างนะครับผมมันมีขั้นตอนของมันเนาะถ้าเรารู้จัก วิธีทำนะครับมันก็ง่าย แล้วก็อีกอย่างก็คือการดูแลนะครับมันก็จะง่ายขึ้น นะครับไม้ทุกชนิดทุกอย่างนะครับถ้าเรารู้จักวิธี นะครับและขั้นตอนในการทำในการขยายพันธุ์ นะครับ มันก็ไม่ยาก นะครับผม แนะนำนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่อยากจะ ขยายพันธุ์นะครับไม้ที่เราชอบไม้ที่เราเลี้ยงอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายฟิโลต่างๆนะครับก็ทำ หรือว่าการขยายพันธุ์มันจะคล้ายๆนะครับมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกนะครับที่จะ ทำวิธีไหน นะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนนะครับมีวิธี การขยายแบบวิธีดีๆกว่านี้นะครับสามารถที่จะ แบ่งปันนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับแนะนำให้หนุ่มเกษตรได้ด้วยนะครับผม เนี่ยหนุ่มเกษตร พอใส่แบบนี้ไว้นะครับผม ห่อ ด้วยสเฟกนมอสแบบนี้ไว้นะครับเนี่ยสวยงามมาก แล้วก็อย่างหนึ่งอุ่นใจนะครับสบายใจได้เลยนะครับรับรอง ชัวร์ 100% นะครับ เพราะว่าเราทำแบบนี้เราห่อแบบนี้ไว้นะความชื้นนะครับเขาจะหล่อเลี้ยงพวกใบ พวก รากอะไรนะครับผม มันก็สามารถที่จะ ไม่เฉาไม่เหี่ยว ไม่โทรม นะครับที่สำคัญก็คือรากนะครับออกไวเราก็สามารถ ถ้ารากออกเดินดีทุกอย่างนะครับผมถ้าสมบูรณ์ดีเราก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยน นะครับกระถางแล้วก็ ผสมดินนะครับ ดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับปลูก แล้วก็ไปเลี้ยงธรรมชาติได้เลย นี่ก็คือการทำนะครับการขยายพันธุ์ฟิโล นะครับ ทุกๆชนิดนะครับทำคล้ายๆแบบนี้หมดเลยนะครับหนุ่มเกษตรทำเองนะครับ นี่ก็คือเป็นแนวทางนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูในเฮาเนาะในเฮานี่อันนี้ก็คือเป็นห้องอบของเรานะครับ อบไว้เพื่อที่จะเร่งรากนะครับ ในสวนหนุ่มเกษตรไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่มี ก็คือจะเล่นแบบธรรมชาติเลยนะครับใช้ประสบการณ์ใช้ ความใส่ใจนะครับหมั่นดูแลประมาณนี้ นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม หนุ่มเกษตร ก็ วันนี้ก็เน้นนะครับขยายฟิโล ปีกนกตัวธรรมดาแล้วก็จะเป็น ไอ้ตัวนี้นะครับผม เกษตรก็จะประมาณนี้นะครับการขยายพันธุ์ นี่ สวยงามมาก วันนี้ทั้งวันเลยนะครับ ตัดแล้วชำตัดแล้วห่อสเปกนัมมอสแล้วก็ทำประมาณนี้อันไหนที่ว่ามัน ก้านใหญ่หรือรากเยอะนะครับผมหนุ่มเกษตรก็จะตัดแล้วใส่กระถางเล็กๆเนาะ ชำประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราจะพามา ชมสุดท้ายเนาะ ท้ายสุด เนี่ย ผลงานแห่งการชำอันนี้ห้องอบเรา ไม่ว่าจะเป็น Pink Princess Pink Princess แล้วก็ช็อกโกแลต อะไรหลายหลายชนิดนะครับพลู ปีกนกด่าง ไอ้ปีกนก ด่างหรืออะไร หลากหลายเลยครับผม แล้วก็หยกมรกตฟิโลหยกมรกต มาชม เนี่ย เสร็จก็จะห่อประมาณนี้นะครับเราก็มาอบไว้ก่อน อบเร่งรากเขา โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ดู การทำงานการ ชำขยายพันธุ์ ของสายฟิโลนะครับหรือว่าไม้ชนิดอื่นๆต่างๆอีกมากมายอีกหลายอย่างนะครับหนุ่มเกษตรก็นำมาอัปเดตให้ชมนะครับเพื่อเป็นความบันเทิง นะครับ ประมาณนี้โอเคครับผมสวัสดีครับ